เรื่องสุดท้ายของบทนี้แล้ว การดำเนินการเลขสันกรวิทยาศาสตร์ อย่างที่ครูบอก เราเรียนจำนวนอะไรก็ช่าง จะต้องเรียนว่ามันเขียนยังไง สัญลักษณ์ยังไง มีคุณสมบัติอะไรไหมดำเนินการยังไง ใช่ไหมครับ เลขสันกรวิทยาศาสตร์ก็ถือเป็นจำนวนจำนวนหนึ่ง เราก็ต้องมาเรียนการดำเนินการของมันเหมือนกันนะครับ การดำเนินการ การดำเนินการเลขสันกร วิทยาศาสตร์นะครับ หลักๆก็ใช้การดึงตัวร่วมเหมือนกัน ใช้การดึงตัวร่วมช่วยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติเลขยกกำลัง ก็เลขสันกรวิทยาศาสตร์มันเขียนอยู่ในรูป a คูณกับสิบยกกำลัง n มันก็คือเลขยกกำลังใช่ไหมครับ ดังนั้นคุณสมบัติเลขยกกำลังก็จะเกี่ยวข้องด้วย ไอ a คูณ a กำลัง m คูณ a กำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n เนี่ยไอเนี่ยเอามาใช้นะครับ อ่ะ มาดูตัวอย่างเลยดีกว่า ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ หนึ่งคูณสิบกำลังลบห้าบวกกับสองคูณสิบยกกำลังลบหกอันดับแรก ดูในวงดูทีละวงเล็บ เลขฐานเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดำเนินการไปหลายคนจะทะลึ่งทำสิบให้เหลือหนึ่งโออะไร มันทำไม่ได้นะครับไอ้วงเล็บนี้ก็เหมือนกัน เลขฐานต่างกัน ใช้คุณสมบัติเลขยกกำลังไม่ได้ แต่นักเรียนดู มันมีเครื่องหมายบวกคั่นตรงกลาง แบ่งเป็นสองก้อน อันนี้ก้อนที่หนึ่ง อันนี้ก้อนที่สอง ทั้งสองก้อน ถ้ามีอะไรที่อยู่สองก้อนแล้วมีบวกและลบคั่น สันนิษฐานเลย ต้องดึงตัวร่วมมาก่อนอันดับแรก ถามว่าทั้งสองก้อนเนี่ยมีอะไรเหมือนกันนะครับ ไอ้นี่สิบยกกำลังลบห้า ไอ้นี่สิบยกกำลังลบหก ก่อนที่มันจะติดลบไปถึงลบหกเนี่ย มันต้องผ่านติดลบห้าก่อนไหม ผ่าน แปลว่าทั้งสองก้อนเนี่ย มีสิบยกกำลังลบห้าเป็นตัวร่วมเหมือนกัน กว่ามันจะติดลบถึงลบหก มันต้องติดลบลบห้าก่อน ใช่ไหมครับ แปลว่าเราจะดึงสิบยกกำลังลบห้าออกมาเป็นตัวร่วม อ่ะ ไอ้ก้อนนี้ หนึ่งตอนนี้อยู่เหมือนเดิม สิบยกกำลังลบห้าถูกดึงไปแล้ว นะครับ ตัวมันเองถูกหาร ดึงตัวร่วมคือถูกหารนั่นเอง ตัวมันเองถูกหารตัวมันเองก็จะเหลือหนึ่ง นะครับ ไอ้ก้อนแรกเหลือหนึ่งคูณหนึ่ง ไปบวกกับก้อนที่สอง อีสองเนี่ยอยู่เหมือนเดิม สิบยกกำลังลบหกถูกดึงหรือถูกหารไปแล้วสิบยกกำลังลบห้า ถูกดึง ถูกดึงไปแล้ว ถูกดึงหรือถูกหารนั่นเองนะครับ สิบยกกำลังลบหกถูกดึงไปแล้วสิบยกกำลังลบห้า เลขฐานเหมือนกันหารกันเอาเลขชี้กำลังมาทำไมกันลบกัน ลบหกลบลบห้า ลบชนลบเป็นบวก จากลบหกลบลบห้ากลายเป็นลบหกบวกห้านะครับ ลบหกบวกห้าตอนแรกติดหนี้อยู่หกบาทติดลบก็เหมือนติดหนี้แต่แม่ให้มาห้าบาทเราเอาห้าบาทไปใช้หนี้ก่อนแต่ยังติดหนี้อยู่อีกหนึ่งบาทนะครับ อ้าวแปลว่า จากสิบยกกำลังลบหกดึงหรือหารไปแล้วสิบยกกำลังลบห้าก็จะเหลือสิบยกกำลังลบหนึ่งตรงนี้นะครับอ้าวดำเนินการในวงเล็บให้มันหายมั่วก่อน หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งอ่ะไปบวกกับ อีก้อนนี้สองคูณ สิบยกกำลังลบหนึ่ง ไอ้นี่เหมือนเดิมก่อน หนึ่งคูณกับ อ้าวไอ้ก้อนนี้ สองคูณสิบยกกำลังลบหนึ่งถ้าตัวเลขชี้กำลังติดลบแปลว่าเติมศูนย์ข้างหน้าตัวเลขนั้นใช่ไหมครับก็เติมศูนย์ข้างหน้าตัวเลขสองเนี่ยกี่ตัวหนึ่งตัว เราก็ใส่ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งตรงนี้ นะครับ อ่ะ อ๋อนี่เป็นเครื่องหมายบวกนะบวกบวก อ๋อทีนี้ตัวเลขเหลือน้อยแล้ว หนึ่งบวก ศูนย์จุดสอง ก็ หนึ่งจุดสอง คูณสิบยกกำลังลบห้าอ๋อคำตอบเสร็จแล้ว การคูณไอ้ก้อนนี้คูณกับก้อนนี้สลับที่กันได้นะครับ อ๋ออีกตัวอย่างหนึ่ง สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบแปดบวก หนึ่งจุดสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบแปด เลขฐานต่างกันก้อนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วเลขฐานต่างกันเหมือนกัน จริงๆก็ทำได้ ก็เอาสิบยกกำลังลบแปดซะ ใช่ไหมครับก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง อะไรก็ช่างเสร็จแล้วก็มาคูณกับอันนี้ ไอ้นี่ก็เหมือนกันเอาสิบยกกำลังลบแปดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรไปเนี่ยก็คูณกัน หนึ่งจุดสาม เสร็จแล้วเอาสองก้อนเนี่ยมาบวกกัน แต่มันช้าถ้าตัวเลขเยอะกว่านี้ก็จะลำบากใช่ไหมครับ เราก็ต้องดำเนินการให้เป็น ทั้งสองก้อนนี้ มีอันนี้เหมือนกันก็ดึงออกมาเป็นตัวร่วม สองจุดห้า ยังทำอะไรไม่ได้ไว้ที่เดิมไอ้นี่ถูกดึงมาแล้วเหลือหนึ่ง นะครับ สองจุดห้า คูณหนึ่งก็เหลือ สองจุดห้า ตัวนี้ บวกกับไอ้ หนึ่งจุดสาม ยังทำอะไรกับใครไม่ได้เอาไว้ก่อนไอ้สิบยกกำลังลบแปดถูกดึงมาแล้วนี่ สิบยกกำลังลบแปดถูกดึงหรือถูกหารด้วยตัวมันเองก็จะเหลือหนึ่ง หนึ่งจุดสามคูณหนึ่งก็เหลือ หนึ่งจุดสาม เหมือนเดิม เอาเดี๋ยววงเล็บบวกกันซะเป็นเท่าไหร่ สามจุดแปด อ่ะ จบแล้ว บทสรุปพื้นฐานเลขยกกำลังม หนึ่งนะครับอาจจะล้ำๆไปมปลายหรือมสี่นิดๆหน่อยๆนะครับ